สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้โรสสิพาพี่น้องมากินตำป่าค่ะ ตำป่าแล้วก็สิมีมาม่าผัดขี้เมาทะเลนะคะ ผักแกล้มก็มีส่ำสิเห็นนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ แก้เผ็ดกะแคบหมูค่ะพี่น้อง มาค่ะ อย่าเว้าหลายยายห่างค่ะ ยาวเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ เอฟซีสุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ มากินตำป่าแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง ยาวแคบหมูก่อน มา มาค่ะ ตำป่า พี่น้องเบิ่งนะ เบิ่งตอนข้าวปุ้น มา มาค่ะ พี่น้อง คำแรกแหกหมาน แซ่บ มา มาค่ะ มาแย่งกันกินพี่น้อง บ่ได้ลวกข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง <laughs> กินกับมาม่ากันเลยเนาะ ผัดมาม่า ตำป่าผัดมาม่าขี้เมาอีกต่างหาก เผ็ดตื่มกันเลยค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บๆ มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ ถ้าหากรสกินบ่สุภาพหรือว่าผิดพลาดตรงใดก็ต้องขอโทษพี่น้องเบิดสุผู้สุคนในหม่องนี้เลยเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ